สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับกลับมาพบกับผมคืนนี้นะฮะก็เช่นเคยนะฮะทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP เราก็จะนำมาร่วมคุยร่วมแชร์กันนะครับใครที่ดูผมทุกวันแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็รบกวนนะครับช่วยเป็นกำลังใจตรงนี้ให้กันด้วยเราจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารทุกเรื่องราวที่ผมจะนำมาฝากทุกคนนะฮะ 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มโดยประมาณทุกค่ำคืน สำหรับเรื่องราวของการคว้าแชมป์โลกของโจอัน เมียร์นะฮะนักบิดหมายเลข 36 ของ Suzuki เมื่อวานก็เราได้ฉลองความสำเร็จให้กับนักแข่งคนนี้ไปในการไลฟ์สดนะจริงๆผมก็ตั้งใจไว้ในวันนี้แหละว่าจะนำเรื่องราวของโจอัน เมียร์มาเล่าหรือเปล่านะครับถึงความเป็นมาเป็นไปของเขาแต่มาคิดดูอีกทีนึง มันยังไม่จบเกมการแข่งขันฮะทุกคนมันยังเหลืออยู่ที่ปอร์ติเมาเซอร์กิตที่โปรตุเกสอีก race สุดท้าย อาจจะเป็นโจอัน เมียร์หรือเปล่านะครับที่คว้าแชมป์ทิ้งทวนหรือเขาจะยืนโพเดียมหรือจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ยยังไม่รู้เลยนะฮะดังนั้นเรื่องของโจอัน เมียร์เดี๋ยวผมจะนำมาเล่าจริงๆเอาแบบละเอียดยิบนี่เนี่ยเดี๋ยวให้รอเสร็จสิ้นการแข่งขัน MotoGP จริงๆซะก่อนนะครับให้ปิดท้ายที่โปรตุเกสไปซะก่อนทุกคนว่าดีไหมฮะ ดังนั้นรายการที่เราจะคุยกันวันนี้ก็เลยจะขอมาพูดถึง นักแข่ง MotoGP ในปีนี้ มันจะเป็นปีสุดท้ายของพวกเขา ในต้นสังกัดเดิม นะฮะหรือบางคนอาจจะพิเศษไปกว่านั้นก็คือเขาอาจจะอำลาวงการไปเลยหรือเปล่าในปีนี้นะฮะเดี๋ยวจะนำมาเล่านะครับว่าในฟอร์มของแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้างกับปีสุดท้ายของต้นสังกัดเดิมนะฮะ ขอเริ่มต้นเป็นทีมก่อนดีกว่านะทุกคนเอาทีมไหนก่อนดีเอาทีม Ducati ก่อนดีกว่าเพราะว่า Ducati มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อง line up นักแข่งเนี่ย มากที่สุด ถ้าเทียบกับทีมอื่นเนี่ยใน Ducati ตอนนี้มันมีอยู่3ทีมใช่ไหมฮะก็มีทั้งทีม Factory โรงงานทีม Pramac ที่เป็นทีมรองที่เป็น Satellite แล้วก็ทีมอิสระในเครือของ Ducati เพราะเราใช้เครื่อง GP19 คือทีม Avintia เห็นไหม3คน3ทีม6คนนะฮะ สำหรับ2คนแรกจากโรงงานแน่นอนพวกเขาจะต้องอำลาเก้าอี้เดิมนะฮะที่อยู่กันมาก็ เปตุชี่ก็อยู่กันมา2ฤดูกาลนะฮะ แล้วก็ โดวิโซโซเนี่ยหนักหน่อย <laughs> อันนี้อยู่กันมา8ฤดูกาลเต็มๆนะครับกับรองแชมป์โลก3สมัยติดเนี่ย แต่ปีนี้โดวิเองก็ถือว่า ไม่สามารถที่จะรักษาสถิติรองแชมป์โลกได้นะฮะก็อาจจะเสียให้ทั้งแฟบหรือว่าทั้งรินหรือว่าทั้งแฟรงกี้หรือเปล่านะตรงนั้น สำหรับในส่วนของเพตุชี่นะฮะก็ยังมีพื้นที่ให้เขาไปต่อก็คือจะลงไปใน Tech3 นะครับ KTM ปีหน้านักบิดร่างโยงคนนี้ก็จะไปอยู่ในสีเสื้อ Tech3 ไปคู่กับอีเกิลเล็กโคน่านะฮะก็ลองดูว่าพละกำลังเครื่องยนต์ของ Ducati ที่แรงๆที่เขาถนัดเนี่ย เมื่อได้ลงไปใช้เครื่องยนต์ของ KTM เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเปตูชี่นักบิดหมายเลข 9 ส่วนโดวิโซโซตามประกาศนะครับก็คือ น่าจะวางมือระยะอีกระยะหนึ่งก็คือ 1 ปีเนี่ยถ้าเกิดเขาทำตามที่เขาบอกไว้นะฮะทุกคนก็คือไม่เอาอะไรทั้งนั้น test rider หรือตำแหน่งไหนยังไงก็ไม่ไปอาจจะเบนเข็มไปในปีหน้าก็คืออาจจะเป็นในส่วนของ track ฝุ่นนะฮะหรือ รถยนต์4ล้อส่วนของ MotoGP เขาว่าเขาอาจจะกลับมาประมาณปี 2022 ว่างั้นนะฮะ ส่วนทีม Pramac นะครับอันนี้ก็คือเป็น ปีสุดท้ายของทั้งแจ็คมิลเลอร์แล้วก็ ทั้งบัญญาย่า แจ็คก็เรียกว่าอยู่ในทีมนี้ก็หลายฤดูกาลนะฮะส่วนบัญญาย่าก็นี่ก็คือฤดูกาลที่ 2 ถามว่าเป็นยังไงฮะในการทิ้งทวนในปีนี้แจ็คมิลเลอร์เขาก็ยังสามารถที่จะรักษา มาตรฐานเดิมของเขาได้นะฮะกล่าวคือ มีโอกาสที่จะขึ้นมาในป้วนเปี้ยนที่หัวแถวนะฮะมีโอกาสที่จะคว้าโพเดียมอย่างสนามล่าสุดนี้ก็เกือบจะคว้าแชมป์ได้แล้วเทียวนะฮะก็ ฟัดบี้กันกับแฟรงกี้ในรอบสุดท้ายอย่างมันเร้าใจเหลือเกินนะฮะ ในอีกคนหนึ่งก็คือบัญญาย่านะฮะบัญญาย่าแน่นอนนะครับว่าถ้าเราเอาเขาไปเทียบกับเพื่อนๆที่เหลืออยู่นะฮะทั้งมิเกลโอลิเวล่านะฮะทั้งควาตาราโรทั้งจอห์นเมียเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ฟอร์มไม่สู้อีก3คนที่ผมว่ามาแต่ถ้า เอาไปเทียบกับฟอร์มเดิมในปีที่แล้วเนี่ย ถือว่าเขาพัฒนามาอย่างเห็นได้ชัดนะฮะคือดีขึ้นอย่างชัดเจนนั่นแหละนะ สรุปก็คือทั้งสองคนทั้งมิลเลอร์แล้วก็บัญญาย่าก็จะถูกดันขึ้นไปในทีมใหญ่นะครับปีนี้ก็อยู่ในพราแม็ก Ducati เป็นปีสุดท้าย อ่ะทีนี้ ทีมอเวนเทีย แน่นอนนะครับว่า2นักแข่งประจำทีมเนี่ย ก็จะอยู่ในเก้าอี้ตรงนี้เป็นปีสุดท้ายเช่นกันโยฮันซาโก้ก็อยู่ในทีมนี้แค่ฤดูกาลเดียวนะครับได้ลงแข่งแค่14สนามนะฮะปีหน้าก็ต้องอำลาแล้ว ก็จะต้องขึ้นไปถูกผลักดันนะให้ขึ้นไปในทีมพราแม็ก Ducati ก็ไปแทนตำแหน่งของมิลเลอร์แล้วก็บัญญาย่านั่นแหละนะฮะ ในส่วนของตีโต้ราบัตนะครับก็เป็นนักบิดคู่บุญของค่ายนี้ทีมนี้นะฮะก็อยู่กันมานานหลายฤดูกาลแล้วเนี่ย ในปีหน้าตีโต้ราบัตก็ต้องอำลาอเวนเทียไปแล้ว ไม่แน่ใจนะครับว่ามีเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงสูงที่เขาอาจจะหลุดจาก MotoGP ไปเลยนะฮะอาจจะไม่มีพื้นที่ แต่แว่วๆมาเหมือนมีข่าวโคมลอยจากทาง ฝั่งอิตาลีนี่แหละนะบอกว่ารายชื่อของเขานะถูกเชื่อมโยงมาที่ทีม Aprilia นะ แต่จะมากน้อยเพียงใดอันนี้ยังไม่ทราบได้นะครับก็คือเป็นข่าวล่ำข่าวลือกันมาแต่มองดูแล้วก็น่าจะหลุดจาก MotoGP มากพอสมควรอยู่นะฮะสำหรับหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับติโตราบัตไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการขับนะฮะที่เด่นชัดว่าเขาไม่สามารถที่จะพาตัวเองเนี่ยขึ้นมาได้อันดับ 3-4 คันท้ายๆเลยนะฮะที่เราเห็น ก็เป็นไปตามฟอร์มประมาณนั้นใช่ไหมฮะ มีทีมไหนอีกก็ไล่เรียงกันไปเป็นทีม Yamaha แล้วกันนะครับ Yamaha ก็จะมีนักแข่งที่จะต้องอำลาเก้าอี้เดิมเนี่ย2คนนะครับทุกคน คนแรกก็คือพ่อหมอนะครับวาเลนติโน Rossi โอ้อันนี้มี story ยาวมากนะ ผมก็คงจะต้องได้นำเรื่องราวของพ่อหมอมาเป็นคอนเทนต์รายการอยู่แล้วนะครับหลังจากที่แกได้ไปจริงๆนะครับแต่ตอนนี้ขอเล่าแค่คร่าวๆไว้ก่อน Rossi เองก็จะต้องอำลาเก้าอี้ทีมโรงงานนะครับหลังจากที่ อยู่มา10 กว่าปีอยู่ใน2ช่วงเวลานะฮะ ก็จะลงไปในทีมรองของ Yamaha แหละก็ยังอยู่ในเส้นทางของ Yamaha อยู่ไม่ได้ไปไหนนะฮะไปอยู่ใน SRT แล้วก็ผลงานของพ่อหมอก็ต้องเรียกว่ามันเป็นปีสุดท้ายที่ไม่ได้สวยงามมากเลยนะฮะจริงๆก็ทำให้ FC ก็รู้สึกเสียใจอยู่ที่มันออกมาแบบนี้นะครับเพราะว่าพ่อหมอก็เจอทั้งในส่วนของโควิดเข้ามานะ แล้วก็เจอปัญหาในส่วนของ การล้มนะฮะล้มเยอะไปหน่อย มีหนำซ้ำก็ยังมามีผลเป็นบวกนะฮะมีเชื้อโควิดจะต้องพักนะฮะจะต้องไม่ได้ลงแข่งเนี่ยทำให้ขาดคะแนนไปโอ้ 4-5 เลสติดกันซึ่งมันน่าจะเป็นครั้งแรกนะครับประสบการณ์ 24-25 ปีในเวที MotoGP ที่ Rossi จะฟอร์มตกขนาดนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้ตกเพราะว่าตัวแกเองหรอกนะมันตกเพราะหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งอันนั้นก็คือ FC ก็เข้าใจเลยนะฮะมันไม่ได้ว่าจะไปมองว่าเอ๊ะ Rossi แก่แล้วหมดเขี้ยวหมดเล็บตรงนั้นมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะฮะมันมีหลายองค์ประกอบที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะโชว์ผลงานในปีสุดท้ายได้ ตามที่ตัวเขาต้องการสักเท่าไหร่นะฮะ อีกคนหนึ่งก็คือแฟบนะฮะแฟบก็จะอำลาเก้าอี้เดิมนะครับที่อยู่มาใน2ฤดูกาลนะฮะ ก็จะขยับขึ้นมาแทนตำแหน่ง Rossi แฟบก็อยู่ SRT มาในปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีแรกนะครับแล้วก็มาปีนี้ จะบอกว่าแม้เขาจะพลาดพลั้งจากแชมป์โลกไปนะฮะทุกคนแต่แน่นอนว่าเขาก็ทำให้กระแสของทีมรองเนี่ยถูกพูดถึงกันมากนะฮะทุกคน ที่ผ่านมาหลังปี 2018 ลงไปเราจะได้เห็นนะฮะว่านักแข่งทีมรองเนี่ยแทบจะไม่ค่อยถูกพูดถึงสักเท่าไหร่ คนที่ชนะเราก็คงจะมองเห็นอยู่แค่คัชโรนะครับแล้วก็แจ็คมิลเลอร์ซึ่งก็มีแค่ครั้งเดียวแจ็คมิลเลอร์นะฮะ แต่ทั้งสองคนก็ยังวนเวียนอยู่โพเดียมอยู่อย่างเงี้ย แต่คนที่จะมีสิทธิ์ที่จะมาไฟกับแชมป์โลกจริงๆหรือแม้กระทั่งปีนี้มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์โลกได้ด้วยซ้ำเนี่ย ดังนั้นถ้าจะยกย่องแฟบในฐานะของนักแข่งทีมรองนะครับที่มีผลงานดีที่สุดใน MotoGP เนี่ยก็คงจะไม่ผิดอันนี้ผมหมายถึงที่เป็น MotoGP จริงๆนะครับในปี 2002 ขึ้นมาเนี่ย แต่แน่นอนถ้าเราจะเอาตลอดกาลเนี่ยก็คงไม่มีใครเทียบพ่อหมอได้นะครับว่า Rossi ก็เป็นนักแข่งทีมรองเพียงคนเดียวนะฮะที่สามารถที่จะคว้าแชมป์โลกได้นะฮะแต่แฟบก็เกือบจะไปถึงตรงนั้นแต่ถึงจะไปไม่ถึงก็คือเขาก็ยังสามารถที่จะคว้าชัยชนะได้3ครั้งเลยนะฮะแล้วก็ ยืนโพเดียมได้ก็โอ้โหน่าจะหลายครั้งหลายคราวอยู่น่าจะเป็น10นะฮะแล้วก็คว้าโพลอีกนะนั่นก็คือเกียรติประวัติหนึ่งที่เราจะจดจำแฟบในฐานะของนักบิดทีมรองนะครับแล้วก็ในปีสุดท้ายด้วยนะปีหน้าเขาก็จะอยู่ในทีมโรงงาน Yamaha เต็มตัวนะฮะ อ่ะเอาทีมไหนอีกเอาทีม Honda นะครับ Honda ก็จะมีนักแข่งที่จะต้องอำลา เก้าอี้เนี่ย2คนนะฮะทุกคน2คน คนแรกก็คืออเล็กมาเกสนะฮะนักแข่งหมายเลข 73 ก็ถูกดันขึ้นมาจาก Moto2 แล้วก็อยู่ใน MotoGP ได้อยู่ใน Repsol Honda ได้แค่ฤดูกาลเดียวนะฮะ ฟอร์มก็เหมือนกำลังจะจับทิศจับทางเรื่องของตัวแข่งได้ก่อนหน้านั้นก็โดนค่อนแคะพอสมควรนะครับกับเส้นทางของเขาในช่วงต้นฤดูกาลมาเนี่ย หลายๆสนามก็ไม่สามารถที่จะทำฟอร์มได้ดีแต่หลังๆเริ่มมาดีขึ้นแต่ทาง ต้นสังกัด Repsol Honda ก็ ไม่เอาไว้นะฮะก็ผลักดันให้ลงไปในทีมรอง แต่แน่นอนนะครับว่า ฟอร์มของอเล็กมาเกตเขาอาจจะถ้าเอาไปเทียบกับ rookie หน้าใหม่อย่างแบรดบินเดอร์อย่างนี้แน่นอนนะฮะว่าบินเดอร์ก็ชนะมาแต่ถ้ายืนโพเดียมเนี่ยเขาก็มีโพเดียมนะทุกคนมันก็ไม่ธรรมดานะครับอเล็กมาเกต สามารถที่จะยืนโพเดียมได้ถึง2ครั้งเนี่ย แล้วก็ไปในทีมรองก็จริงนะฮะแต่ได้รับการสนับสนุนจาก ต้นสังกัดเหมือนเดิมนะฮะคือได้ใช้รถสเปคเดียวกับทาง ทีม Repsol Honda ก็คือสเปคปี 2020 แล้วก็รวมทั้งทีมช่างทีมวิศวกรอะไรต่างๆมากมายเอาง่ายๆก็แค่เปลี่ยนสีเสื้อเท่านั้นเองนะฮะบางทีอาจจะลดความกดดันให้กับตัวเขาได้มากก็ได้นะครับกับวิธีนี้แต่อย่างอื่นก็ยังคงเดิมอยู่เนาะ Honda อีกคนนึงนะครับที่จะต้อง อำลานะครับก็คือแคลคาสโรนะฮะนักบิดจอมเก่าหมายเลข 35 อันนี้ก็อยู่ใน LCR Honda นี่ก็หลายฤดูกาลอยู่เหมือนกันนะฮะแต่เส้นทางของคาชโรเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้สิ้นสุดใน MotoGP นะเพราะว่าปีหน้าเขาจะต้องไปเป็น Test Rider หรือว่านักขับทดสอบให้กับทีม Yamaha นะฮะ ก็ถือว่ายังคงอยู่มีงานมีการใน MotoGP ได้ทำอยู่นะครับก็ลองมาดูว่าประสบการณ์อันล้นของเขาเนี่ยอยู่ใน MotoGP มาหลายปีอยู่ทั้ง Yamaha อยู่ทั้ง Ducati นะครับอยู่ทั้ง Honda ไปปีหน้าเนี่ย ประสบการณ์ที่ว่ามานี้จะช่วยให้ Yamaha นะทีมที่กำลังหลงทางหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ตอนนี้ คาสโลจะช่วยได้เยอะหรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะ อ้าวทีมไหนอีก KTM นะครับนักแข่งที่จะต้องอำลาเก้าอี้ที่อยู่มาก็ พอสปากาโลนะครับเอสปากาโลหมายเลข 44 นะครับในปีนี้ก็จะเป็นปีสุดท้ายแล้วที่อยู่กับค่ายส้มค่ายนี้ก็เป็นฤดูกาลที่ 4 ใช่ไหมฮะ ก็อยู่กันมาเนี่ยเรียกว่าปีนี้เราเห็นเด่นชัดที่สุดนะฮะว่าพัฒนาการของตัวแข่ง RC16 ของค่ายเนี่ย ค่อนข้างที่จะก้าวกระโดดนะฮะ คือไม่ก้าวไม่ได้หรอกเพราะว่าทีมนี้เขาชนะ ทั้งทีมหลักและทีมรองนะครับชนะถึง2ครั้งเลยทีเดียวแต่พอก็ มีโพเดียมหลายครั้งนะครับบางสนามก็มีโอกาสที่จะยืนหนึ่งซะด้วยซ้ำนะถ้าไม่พลาดพลั้งซะเอง แต่ปีหน้านะฮะก็จะไป ออกจาก KTM เนี่ยก็จะไปเข้าสู่อ้อมกอดของ Repsol Honda ไปจับคู่กับ Marc Marquez นะครับเรียกว่าทั้งสองคนนี้ก็เป็นคู่แข่งคนสำคัญของกันและกันนะครับตั้งแต่นู่นนะฮะรุ่นกลางใน Moto2 นะฮะก่อนช่วงปี 2011-2012 ก็น่าสนใจนะครับว่า KTM เนี่ยกำลังมาดีในตอนนี้นะฮะแต่ เอสปาการโรเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ซะแล้วไม่รู้ว่าจะไป จับ RC213V ของ Honda ในปีหน้าเนี่ยจะปรับเนื้อปรับตัวได้แค่ไหนฟอร์มยังจะร้อนแรงอยู่เหมือนกับฤดูกาลนี้ซึ่งเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขาหรือเปล่าประเด็นนี้น่าสนใจน่าติดตามนะฮะทุกคน KTM อีกคนนึงนะครับที่จะต้องอำลาเก้าอี้เดิมก็คือทีม Tech 3นะฮะของมิเกล โอลิเวล่า คนนี้ก็ถือว่า พัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะฮะแน่นอนว่าตัวแข่งของพวกเขา RC16 เนี่ย ก็ดีวันดีคืนนะ ส่วนฝีมือของเขาก็เหมือนกันนะครับก็ถือว่าทำให้เราได้เห็นถึงพัฒนาการนะฮะทำให้มองย้อนกลับไปถึงใน Moto2 สมัยที่ไล่บี้ไล่ล่าแชมป์โลกแม้ว่าเขาจะเป็นแค่รองแชมป์โลกนะครับแต่ ในปีนี้ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นนะฮะว่าเริ่มปรับเนื้อปรับตัวได้ดีถึงขนาดที่ว่าชนะเห็นไหมฮะ ยืนโพเดียมอันดับหนึ่งนะครับมิเกล โอลิเวล่านี่เป็นหนึ่งในนักแข่ง1ใน9คนนะครับที่ชนะได้ในฤดูกาล 2020 ของ MotoGP ในปีนี้ แล้วก็มีโอกาสป้วนเปี้ยนหัวแถวเนี่ยบ่อย นั่นก็คือความยอดเยี่ยมของเขาเลยส่งผลทำให้เขาถูกผลักดันนะครับให้ขึ้นมาใน ทีมใหญ่ในปีหน้าก็จะจับคู่กับอดีตคู่หู teammate นั่นก็คือแบรด บินเดอร์ เรียกว่า2คนนี้ก็หนีกันไม่ขาดเลยนะฮะ ทั้งบินเดอร์และทั้งโอลิเวล่านี่ก็จะเคยอยู่ในทีมเดียวกันทั้ง Moto3 และก็ Moto2 นะฮะ ปีหน้าก็จะกลับขึ้นไปประกบกันอีกครั้งใน MotoGP แล้วก็ อยู่มา 2 ฤดูกาลนะฮะปีที่แล้วก็แน่นอนว่าฟอร์มเนี่ยอาจจะยังออกทะเลไปไกลอยู่แต่ปีนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าทำมาเลยมาตรฐานตัวเองมาไกลพอสมควรนะทุกคน อ่ะมีคนไหนที่ยังไม่ได้พูดถึงอ่ะ ก็เป็นติโตราบัตติโตราบัตก็พูดไปแล้วใช่ไหมครับใน Ducati อเวนเทียลืมไปคงไม่มีแล้วใช่ไหมครับนักแข่งทุกคนยังคงอย่าง Suzuki ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับทั้งคู่แน่นอนแล้วว่าลุงเดย์เนี่ยไม่ได้ปล่อยให้ไปไหนอยู่แล้วนะครับยังคง อ๋อลืมไปนะลืมไป <laughs> ก็มี Aprilia ไงฮะไม่ได้พูดถึงโอ้ผมลืมได้ยังไงเนี่ย Aprilia นะครับอังเลียเอียโนเน่นะฮะโอ้ นักบิดมาเท่หมายเลข29อันนี้ก็ต้อง อำลาเก้าอี้ของ เจ้าตัวเนี่ยทั้งที่อยู่ในฤดูกาลได้ แป๊บเดียวเองนะครับยังไม่ได้ทำผลงานได้ดีเลยนะฮะกับคดีอื้อฉาวที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือไปถูกตรวจพบสารต้องห้ามในปัสสาวะนู้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วที่เซปังที่มาเลเซียนะครับ พยายามยื่นอุทธรณ์ต่อสู้มาตลอดสุดท้ายเอียโนเน่ก็โดนโทษแบนยาวไปนะฮะถ้าจากวันนี้ไปเนี่ยจนกว่าจะถึง วันสุดท้ายที่โดนแบนเนี่ยประมาณ3ปีนะฮะโทษแบนของเอียโนเน่จะสิ้นสุดประมาณช่วงกลางเดือนธันวาคมปี 2023 กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คงจะอายุประมาณ 36 นะฮะประมาณ 35 36 ก็ไม่รู้ว่าในตอนนั้นจะยังมีพื้นที่ให้เขาได้ยืนอยู่หรือเปล่านะครับในมอเตอร์สปอร์ตทุกประเภทหรือจะเป็น MotoGP เนี่ย ห่างรถไปขนาดนั้น โทษแบนของเขาก็คือเขาจะไม่สามารถที่จะลงร่วมกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับกีฬามอเตอร์สปอร์ตได้ อันนั้นก็คือเป็นอะไรที่น่าเศร้าอยู่พอสมควรนะฮะ แล้วเก้าอี้ของเขาก็ยังคงน่าติดตามอยู่เหมือนกันนะครับของ Aprilia ว่าใครจะมาแทนในตอนนี้เพราะว่า หลังจากที่คนนั้นคนนี้มีข่าวออกไปหมดแล้วมันเหลือรายชื่ออยู่ก็คือเชื่อมโยงมาโกเบเชกี้นะครับนักแข่งจาก Moto2 ของทีม Sky VR46 นี่ก็คือคนแรกนะครับที่ถูกเชื่อมโยงมาแล้วก็ใครอีกคนหนึ่งแม้กระทั่งทีโตราบัตก็ยังมีข่าวลือมานะครับ หรืออาจจะเป็นแชดเดวี่นะฮะนักแข่งของ Ducati ใน World Superbike เนี่ย ซึ่งแชดเดวี่เองไม่ได้ไปต่อกับทีมเก่าแล้วตอนนี้ก็ยังคงว่างงานอยู่เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าหวยจะไปออกที่ใครนะครับทุกคนโอเคนะฮะก็มีทั้งคนที่ทำผลงานได้ดีนะครับในปีสุดท้ายของทีม บางคนก็อยู่แป๊บเดียวบางคนก็อยู่มาเนิ่นนานนะฮะแต่ก็ยังเหลืออีกหนึ่งสนามที่ปอร์ติเมาเซอร์กิตเป็นสนามปิดท้าย รายชื่อนักแข่งที่ผมไล่มาให้ฟังเนี่ยพวกเขาจะทิ้งทวนในต้นสังกัดเดิมเนี่ยได้ดีเพียงใดก็อย่าลืมมาพลาดชมนะครับเกมการแข่งขันกันได้แม้ว่าแชมป์โลกจะตัดสินแล้วก็ตามแต่ผมว่าความสนุกความมันเร้าใจในสนามปิดท้ายก็ยังคงอยู่นะฮะวันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ